สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อหลิ่วตันกันสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อหลิ่วตันนะครับขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะครับ หลิ่วตันตอนนี้ของผมมีทุกเสียงครับมีเสียงกลางเสียงเล็กเสียงใหญ่นะครับ เป็นลูกป่าร้อยนะครับตอนนี้มีในครอบครองที่บ้านผมนะครับมีประมาณร้อยกว่าตัวนะครับตอนนี้นะครับ ก็ หลิ่วตันเยอะนะครับไม่รู้จะถ่ายตัวไหนถูกเลยนะครับเพราะว่าเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็เมมไลน์เมมเมมเมมเบอร์ผมนะครับไลน์จะเด้งขึ้นแล้วก็ทักไลน์มาได้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามีเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่นะเผื่อชอบตัวไหนนะครับ นะครับ กลุ่มๆนะครับขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บรับประกันตันให้ทุกกรณีนะครับ รับประกันตันให้ทุกกรณีนะครับหลุดกุกเมื่อไหร่ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมรับประกัน เรื่องตันนะครับตันทุกตัวนะครับลูกป่าร้อยนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดมีร้อยกว่านะครับที่บ้าน ก็เลยไม่รู้จะถ่ายตัวไหนถูกนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ นะครับ แก๊บแก๊บแก๊บนะครับ เชื่องเชื่องหมดทุกตัวนะครับก็เผื่อท่านใดสนใจก็ ทักกันเข้ามาได้หลิ่วตันของผมเยอะนะครับ เอ่อมีหลิ่วตันนะครับแล้วก็สามกุกนะครับสามกุกก็เยอะนะครับ แล้วก็ส่วนนกต่ออาชีพนะครับนกต่ออาชีพก็ เป็นนกกุกสองกุกของผมเพียบเลยนะครับ นกต่ออาชีพเยอะเลย นกต่ออาชีพก็เก่งๆครับรับประกันทุกกรณีครับตัวละพันกว่าบาทนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจ ครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ